ครับวันนี้เรามาดูวิธีแก้นะครับ มือถือขึ้นแค่ H บวกนะ แล้วก็ทำให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันต่ำมากๆนะครับ เรามาดูกันวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยตัวเองทำยังไง นะครับ ตัวนี้เป็นมือถือ Xiaomi Poco เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี นะครับ ที่ผมกำลังสาธิตตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเข้าที่เบราว์เซอร์เช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตให้ดู ตัวนี้ปกติซิมนี้ใช้อยู่ที่ สิบ เมกนะครับ สิบ เมก พอมันขึ้น H บวก H บวกนี่คือ สามจี นะครับ มันจะเห็นแค่ความเร็วประมาณนี้นะครับ ทั้งที่เราใช้เน็ต สิบ เมก มองเห็นประมาณสัก สอง เมกกว่าๆถึง สาม เมก อ่า ดังนั้น มันไม่ใช่ความเร็วที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงทีนี้ อ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวขอดูตอนที่มันสรุปนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ อ่า เนี่ยครับ สาม เมก ได้สูงสุดแค่นี้ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีแก้ครับ เราจะแก้ปัญหายังไง เราจะเข้าไปแก้ปัญหาในโหมดการตั้งค่าของซิมนะครับ ไปที่ตั้งค่านะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรุ่นมือถืออีกรอบนึงนะครับ เนี่ย ไปที่เกี่ยวกับ ไปที่ชื่อของมือถือเนี่ยครับ อ่า เราจะเห็นรุ่นของมือถือนะ มือถือรุ่นนี้ใช้ Android สิบเอ็ด แล้วนะครับ นี่ กดเข้าไปที่ Android ถ้าจะเห็นว่า Android หน้าตาเป็นไง กดดูครับเนี่ย เนี่ยครับ คือหน้าตา Android สิบเอ็ด นะครับ อ่า โอเค กลับมาทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับ เราจะแก้ปัญหาเราไปที่ไหนครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ซิมการ์ดและเครือข่ายนะครับ นี่ตัวนี้เลย กดเข้าตัวนี้ มือถือแต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่กดเข้าที่ระบบเครือข่ายเลย นะครับ พอกดเข้ามาท่านจะเห็นนะครับ มันจะมีซิมสองซิมนะ ถ้าเราเครื่องของเราสองซิมนะ นะครับ เราก็ดูว่าการการใช้ข้อมูลเราซิมไหนนะ ตัวนี้ผมใช้ซิม ทรู คือซิมสองเป็นซิมเน็ตนะ เราจะลองไปแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนระบบของเครือข่ายดูนะครับ แล้วก็รีเซ็ต การตั้งค่า เอ พี เอ็น นะ ถ้าในตั้งค่าขั้นสูงไม่มีนะครับ ให้เรากดเข้าที่รูปของซิมเลยแบบนี้ อ่า หาคำว่าจุด ชื่อจุดเข้าใช้งานให้เจอนะครับ อ่า ลองดูที่ชื่อซิมการ์ด อันนี้ก็เป็นชื่อเนาะ ส่วนเบอร์เราสามารถใส่เบอร์ได้ ชื่อจุดเข้าใช้งานเนี่ยครับตัวนี้ อ่า ลองกดเข้าไปเลยครับ ท่านจะเห็นการตั้งค่า เอ พี เอ็น นะ ถ้าตัวนี้ไม่มีจะทำให้พวก สามจี สี่จี หรือพวก H บวกไม่ขึ้นเลยนะ ดังนั้นนะครับ มือถือทุกเครื่องจะต้องมีจุด จุดเชื่อมต่อหรือจุดใช้งานตัวนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าไม่มีเราจะทำยังไงทีนี้ ถ้าไม่มี ถ้ามันไม่มีเลยนะครับ เราสามารถกดรีเซ็ตตรงนี้ แต่ถ้ามือถือเครื่องไหนไม่มีรีเซ็ต จำเป็นต้องสร้าง เอ พี เอ็น ขึ้นมานะ นะครับ แต่ตัวนี้มันมีคำว่ารีเซ็ต ให้เรากดรีเซ็ตตรงนี้เลย อ่า เพื่อทำการรีเซ็ตการตั้งค่า เอ พี เอ็น ใหม่นะครับ โอเค หลังจากนั้นมาดูประเภทเครือข่ายครับที่เลือก ดูว่าตอนนี้เราเลือก สี่จี หรือยังนะครับ หรือถ้าเป็นมือถือ ห้าจี ก็เลือก ห้าจี หรือยัง ถ้ามันเป็น สี่จี อยู่อ่ะลองสลับเป็น สามจี แล้วลองเลือกคืนนะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตซิมให้มันดึงคืนค่า สี่จี ใหม่ หรือถ้าเป็น ห้าจี ก็เลือกเป็น ห้าจี เลย โอเค เนี่ยครับ หลังจากเราเลือกเสร็จตอนนี้ สี่จี โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากเสร็จตรงนี้เสร็จนะครับ เราจะทำการรีเซ็ตซิมอีกรอบหนึ่ง การรีเซ็ตซิมมีอยู่สองวิธีนะครับ หนึ่งคือการปิดเปิดเครื่องใหม่ หรือวิธีที่สองคือทำการเปิดปิดโหมดเครื่องบินนะครับ เนี่ยทำการปิดโหมดเครื่องบินซะ อ่า นะครับ เปิดโหมดเครื่องบินขึ้นมาเพื่อทำการปิดซิม แล้วทำการกดเปิดซิมขึ้นมาใหม่นะครับ นะครับ ตอนนี้ตัวซิมของเราก็เป็น สี่จี เรียบร้อย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตครับ หลังจากตอนแรกวัดได้แค่สามเมกนะ นะ ตอนนี้ขึ้นห้าเมกแล้วครับ ขึ้นเจ็ด ขึ้นแปด ขึ้นเก้า ซิมนี้รองรับสิบเมกนะครับ ของผมเนี่ยเป็นซิม ทรู นะ สิบเมกไม่ลด speed นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าพื้นที่นั้น อ่า อยู่ไกลเสาสัญญาณขนาดไหนนะ แล้วก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำหรือไม่นะครับ บางทีเนี่ย ถ้าพื้นที่ลุ่มต่ำเกินไปสัญญาณก็มันจะผ่านด้านบนอ่ะ มันจะไม่เข้ามือถือเรานะครับ อ่า โอเค สรุปออกมาอยู่ที่หกเมกกว่านะ แต่ก็ยังดีกว่าตัวเก่านะ ตัวเก่าได้แค่สามนะ อ่า โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่อาการนี้นะครับ